สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม 2 บทที่ 6 นะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชน ข้อที่ 26 ข้อนี้โจทย์บอกว่า มวล M มวล 8 กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีผมวาดรูปก่อนนะ ก็ 8 กิโลกรัมนี่ครับ เคลื่อนที่ ด้วยความเร็วไปทางทิศตะวันออกก็คือทางขวานะครับ ให้เป็น u1 แล้วกัน 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ ไปชนกับมวล m2 ซึ่งเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือมวล 2 กิโลกรัมตัวนี้ ก็มีก้อนหนึ่ง อันนี้ 2 กิโลกรัม ตะวันตกก็คือส่วนกันนั่นเองนะ อันนี้ก็คือ u2 มีค่าเป็น 10 เมตรต่อวินาที อันนี้คือก่อนชนนะครับ นะ อันนี้คือก่อนชน แล้วมวลแรกยังคงเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็วเท่านี้ พลังงานจลน์รวมเปลี่ยนไปเท่าใด หมายความว่าไงครับ หมายความว่าพอชนกันแล้วนะครับ เนาะ พอชนกันแล้วมวลก้อนแรกยังคงไปทางตะวันออก นั่นหมายความว่า อันนี้คือ 8 ไปทางนี้ อันนี้ก็เป็น v1 นะครับ เท่ากับอะไรครับ 10 เมตรต่อวินาที อันนี้คือ 2 อันนี้คือ v2 v2 เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อันนี้คือหลังชน โอเคนะ พลังงานจลน์รวมเปลี่ยนไปเท่าไหร่ หมายความว่าหา EK ก่อนนะครับ ลบกับ EK อะไรครับ EK หลังนะ อันนี้คือเท่าไหร่ อันนี้คือคำถาม โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นหา EK ก่อนก็ต้องรู้ U กับ U1 กับ U2 เนาะ ซึ่งรู้แล้วก็จะกลายเป็น EK ก่อนชน มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 M1 ก็คือ 8 แล้วก็คูณ 20 กำลัง 2 บวกอะไรครับ เศษ1ส่วน2คูณ2ผมใส่ลบ10นะครับ คิดของมันเนาะ แต่มันก็เป็นบวกอยู่ดีนะครับ พอยกกำลัง ก็จะกลายเป็น ขอคิดเลขแป๊บนะครับ พจน์หน้านี่คือ 1,600 พจน์หลังก็คือ 100 แสดงว่าพลังงานจลน์ก่อนชนมีค่าเท่ากับ 1,700 จูลนะครับ หลังชนเหลือตัว v เนาะ ตัว v ยังไม่ได้หามาก็เป็นหา v ก่อน หา v 2 จาก m1 u1 บวก M2 U2 เท่ากับ M1 V1 นะครับ บวกด้วยอะไรครับ M2 V2 เนาะ M1 ก็เป็น 8 คูณ U1 คือ 20 บวกด้วย M2 คือ 2 U2 คือลบ 10 เท่ากับ M1 คือ 8 V1 คือ 10 บวกด้วย 2 แล้วก็ V2 ก็จะได้เป็น 160 ลบ 20 แล้วก็ลบ 80 หาร 2 ดังนั้น V2 จะได้เท่ากับ 30 เมตรต่อวินาทีนะครับ ขอย่อหน่อยนะ โอเค ต่อมาหา EK หลังนะครับ EK หลังก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2 M ก็คือ 8 V1 ก็คือ 10 กำลัง 2 บวกด้วย1ส่วน2 M คือ 2 V2 ก็คือ 30 กำลัง 2 อันนี้จะได้เป็น1ส่วนได้ 1,300 นะครับ แสดงว่าพลังงานรวมเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย เราก็จะรู้ว่า เดลต้า EK เปลี่ยนไปก็คืออะไรครับ 1,700 ลบ 1,300 ตอบ 400 จูลนะครับ เรียบร้อย สำหรับเฉลยข้อที่ 26 ครับ